เธอชวนไปกินตีนไก่หรือไปชนตีนเธอวนิดาเออใช่ <laughs> คือ ถ้าเป็นพวกปลาต้องเคี่ยวหยวกให้สุกก่อนแล้วก็ค่อย ทำให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเอาปลาใส่ สักพักพอเดือดอย่าเพิ่งไปคนนะใส่ใส่จุ่มจุ่มจุ่มปลาให้นั่น เพราะไม่งั้นปลามันเละ <coughs> พอนั่นปุ๊บก็ พอมันเดือดเอาผักใส่ใช้ได้ผัก รอให้มันเดือดแล้วใช้ได้เลย นี่แหละถึงคนมันให้มันเข้ากัน ไม่งั้นปลาอยู่ข้างบนคนตักก่อนก็จะตักปลาไปซะหมด จะไปคนเดียวไม่โดนกระทืบกลับมาหรืออืมกลัวค่ะกลัวได้วยเหรือหมอ โถหมอขา ไก่สิหมอ กระทืบอะไรไม่รู้จักหมอ <laughs> เออ เออเนาะน้องไม่ได้ด่าเนาะไม่รู้เรื่อง <coughs> ค่ะขอบคุณนะคะพี่มิสุขพี่ลองไปซื้อสักถุงละยี่สิบบาทแค่นั้นอะกระแตนตลาดอะพี่เอ้ยลองชิมดูแล้วจะติดใจ ต้มยำหยวกก็เหมือนกันนี่ก็ไม่เคยกินเนาะ ต้มยำหยวกอะปีนั้นไปอะไรนะ <coughs> ปีนั้นไป น้องหมอ ไปเมื่อไรบอกพี่ ให้พระ หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งโอ้จะจะให้หลวงพ่อโกยไปด้วยใช่ไหมอืมค่ะค่ะ ปีนั้นไปประชุมไอ้นี้ไงพี่พี่มีสุขน้องไปประชุมที่ จอมทองเนาะ เขาต้มยำหยวกอะตอนแรกมองหน้ากันนะพอสักพักกินกันพวกกลุ่มสตรีเนาะ ไม่มีละอร่อยหมดหม้อเลย ต้มตั้งแต่หกโมงเย็นไม่ได้กิน ต้มตั้งแต่หกโมงเย็น ไม่ได้กินเลยต้มยำอืมค่ะ <coughs> ต้มตีนไก่มันต้องลวกลวกน้ำทิ้งสักทีน้องวิดาลวกเอาพวก ขาวอะไรมันมันมันนั่นอ่ะ คุณพิสุ <laughs> น้องวิดาขำ ขำที่จะให้พระใช่ไหมอืม ต้องเตรียมห้ามถอดรองเท้านะหมอต้องใส่ไว้ตลอดนะ ไม่งั้นวิ่งเท้าเปล่านะหมอ <coughs> โถสงสารเนาะถ้าหมอวิ่งเท้าเปล่าอะ <coughs> หนาว เปิดพัดลมให้นิดหน่อยเนี่ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวคนหนาว กินเถอะแม่สีหิวข้าว <laughs> ใครก็ทำยังไงต้มตีนไก่แบบไหนให้อร่อย ผมต้มตีนไก่ทีไรไขมันมันเยอะจัง ต้องทำยังไงลวกน้ำก่อนหรือเปล่า พุทธังโดดธัมมังโดดสังฆังโดดโอ้ค่ะพี่มิสุใช่ใช่ลวกน้ำทิ้งหมอ <coughs> ลวกคือ ต้ม ต้มทิ้งอะต้มน้ำทิ้งไปเอาใส่นั้นด้วยนะต้มอะใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้อะไรไปด้วย มันจะได้ดับกลิ่นคาวไง เอาไปสักทีนึง จะบอกให้หมอ อืม ต้องต้มทิ้งทีนึงมันจะไม่มีมีไขมัน <coughs> พวกที่เขาไอเนี้ยน้องหมอ <coughs> บางคนเนาะ เขาพวก พวกไขมันพวกอะไรเงี้ยเนาะเยอะๆนะเขาจะแช่ตู้เย็นเลย แช่ตู้เย็นอันนี้ไขมันมันจะมาเกาะอยู่ข้างบน มันจะลอยมาเกาะข้างบน แล้วเขาก็จะค่อยๆเอาออก เออแคะแกะไขมันออก ต้มทีไรไม่อร่อยสักทีวนิดาไขมันมันแยะ สงสัยมัน ไม่ได้ต้ม ใช่ต้องต้มน้ำทิ้งทีนึง ต้มเนี่ย <coughs> เวลาต้มน้ำทิ้งเราทำเหมือนต้มยำแหละ ใส่พวกอะไรอะไรไปก่อนไป เออใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยข่าไป คือเหมือนไปไล่ค่ะไล่กลิ่นนะ แล้วเวลานั้นเราค่อยปรุงต้มยำอีกทีนึง ลวกน้ำก่อนทิ้งไก่ ทั้งหมูต้มลวกก่อน จะไม่ดำไม่ข้น อืมใช่ใช่ ไอ้พวกนี้มันมันมันมีกลิ่นคาวมันแรงเนาะน้องวิดาเนาะเอ้ยพี่มิสุกเนาะ ใช่ต้องลวกทิ้งสักทีหนึ่ง มันจะทำให้แบบรสชาติดีไง มันไม่มีมันดี <coughs> ทำกินเนาะกับกับข้าวอ่ะ